ค่ะมาจบแถวกันนะคะ ขึ้นโซ่3จบตรงนี้นะคะโซ่ที่3แบบนี้ เลื่อนห่วงนะคะ1ครั้งที่ช่องถัดไปที่หลักถัดไปนะคะ เลื่อนอีกครั้งหนึ่งในช่องนะคะ ขึ้นโซ่3พอ1คอลงในช่อง1ครั้งจะได้2หลัก โซ่2พอ1คออีก2ครั้งนะคะ ในช่อง แล้วโซ่2นะคะ พอ1คอลงตรงนี้นะคะ1หลักโซ่1ลงอีก1หลักนะคะที่ช่องเดียวกัน แล้วโซ่2พอ1คอลงช่องถัดไป2หลัก โซ่2อีก2หลักนะคะที่ช่องเดียวกัน จากนั้นโซ่2พอ1คอนะคะลงในช่องนี้นะคะตรงนี้นะคะ1ครั้งโซ่1ลงอีก1ครั้งที่ช่องเดียวกันโซ่2มาลงตรงนี้2หลัก กั้นด้วยโซ่2ลงอีก2หลักนะคะ จากนั้นโซ่3 X ลงที่สับปะรดนะคะทุกช่อง พอ1คอนะคะมาตรงนี้2หลัก โซ่2อีก2หลักที่ช่องเดิม โซ่2พอ1คอลงตรงนี้นะคะ1หลักโซ่1ลงอีก1หลักนะคะที่ช่องเดียวกันโซ่2เรามาลงตรงนี้2หลักนะคะพอ1คอ โซ่2อีก2หลัก ที่ช่องเดียวกันโซ่2ลงช่องนี้นะคะ1หลักโซ่1อีก1หลักที่ช่องเดียวกันโซ่2พอ1คอลงในช่อง2หลักโซ่2ลงอีก2หลักนะคะ จากนั้นโซ่3 X ลงที่สับปะรดค่ะ โซ่3นะคะพอ1คอลงที่ช่องนี้2ครั้ง โซ่2ลงอีก2ครั้งที่ช่องเดียวกันค่ะ โซ่2พอ1คอลงตรงนี้นะคะ1หลัก โซ่1อีก1หลักที่ช่องเดียวกัน โซ่2ลงช่องนี้นะคะ2ครั้ง2หลัก โซ่2ลงอีก2หลักในช่องเดียวกัน เขาจะเริ่มขยายลายนะคะ โซ่2ลงในช่องนี้นะคะ1ครั้ง โซ่1อีก1ครั้งที่ช่องเดียวกันจากนั้นโซ่2ช่องนี้2หลักค่ะ โซ่2อีก2หลัก ที่ช่องเดิม จากนั้นโซ่3แล้วก็เอ็กลงที่ผลสับปะรดเลยนะคะ แถวนี้เราจะถักแบบนี้นะคะ แถวนี้แบบนี้นะคะ ถักวนไปเลยค่ะ ค่ะมาต่อนะคะ จบแถวนี้ให้ขึ้นโซ่3จบตรงนี้นะคะโซ่ที่3ดึง ลอดมาแบบนี้นะคะแล้วก็เลื่อนห่วงนะคะ ที่ขาถัดไป1ครั้ง เลื่อนอีก1ครั้งในช่อง ขึ้นโซ่3พอ1คอ1ครั้งลงในหลักนะคะ ได้2หลักแบบนี้ให้โซ่2พอ1คออีก2ครั้ง ใน ช่องนี้นะคะแล้วต่อไปก็เป็นโซ่2ตรงนี้นะคะ พอ1คอ1ครั้งโซ่3อีก1ครั้ง แบบนี้นะคะแล้วโซ่2ช่องนี้พอ1คอ1ครั้ง2ครั้งแบบนี้นะคะกันด้วยโซ่2พอ1คออีก2ครั้ง กันด้วยโซ่2พอ1คออีก2ครั้งนะคะลงที่ช่องเดิม ช่องนี้จะมีทั้งหมด3คู่นะคะ แล้วโซ่2ช่องนี้นะคะ พอ1คอ1ครั้งโซ่3อีก1ครั้งนะคะ ในช่องเดียวกัน โซ่2มาลงช่องนี้2หลัก กันด้วยโซ่2ลงอีก2หลักนะคะที่ช่องเดิม จากนั้นโซ่3 x ที่ผลสับปะรดค่ะ โซ่3นะคะ แล้วก็มาตรงช่องนี้นะคะ2หลัก โซ่2ลงอีก2หลักที่ช่องเดิม โซ่2ลงช่องนี้พอ1คอ1ครั้ง โซ่3พอ1คอลงในช่องเดิมอีก1ครั้ง โซ่2พอ1คอ2ครั้งที่ช่องถัดไป โซ่2อีก2ครั้งที่ช่องเดิม โซ่2อีก2ครั้งที่ช่องเดิม โซ่2มาตรงนี้นะคะ พอ1คอ1ครั้ง โซ่3ที่ช่องเดิมอีก1ครั้ง จากนั้นโซ่2ช่องสุดท้ายเป็น2หลักนะคะ กั้นด้วยโซ่2อีก2หลักที่ช่องเดิม จากนั้นโซ่3แล้ว X ลงที่ผลสับปะรดได้เลยค่ะ พอ1คอนะคะ ช่องถัดไป2หลัก โซ่2อีก2หลักในช่องเดิม โซ่2ลงตรงนี้นะคะ พอ1คอ1หลัก โซ่3พอ1คออีก1หลักที่ช่องเดิม โซ่2ลงตรงนี้นะคะ2หลัก กั้นด้วยโซ่2นะคะ กั้นด้วยโซ่2ลงอีก2หลักที่ช่องเดิม โซ่2อีก2หลักนะคะที่ช่องเดิม โซ่2ลงตรงนี้นะคะ พอ1คอ โซ่3ลงอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ช่องเดิม จากนั้นโซ่2ลงช่องสุดท้าย2หลัก โซ่2ลงอีก2หลักที่ช่องเดียวกันค่ะ แถวนี้ถักแบบนี้นะคะ วนไปจนจบเลยค่ะ แล้วโซ่3 X ลงที่ผลสับปะรดได้เลยนะคะ ถักแบบนี้นะคะ ช่องนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักวนไปเลยค่ะ
ค่ะมาจบงานกันนะคะ ขึ้นโซ่3จิ้มลงโซ่ที่3นะคะ เลื่อนห่วงที่ขาถัดไปนะคะ1ครั้ง เลื่อนอีกครั้งหนึ่งในช่อง จากนั้นโซ่3พอ1คอลงในช่อง1ครั้ง จะได้2ขาอย่างนี้ให้โซ่2พอ1คออีก2ครั้งลงในช่องนะคะ จากนั้นโซ่2พอ1คอลงที่ตรงนี้นะคะ7หลักค่ะ7ขา1 2 3 4 5 6 7นะคะพอได้7แล้วโซ่2ค่ะ มาตรงนี้นะคะ พอ1คอ2ครั้ง โซ่2พอ1คออีก2ครั้งในช่องเดิมนะคะ จากนั้นโซ่1พอ1คอลงช่องถัดไปนะคะ2หลัก โซ่2ลงอีก2หลักที่ช่องเดิม จากนั้นโซ่2นะคะ พอ1คอ7ครั้งนะคะลงตรงนี้ ค่ะพอ7แล้วให้โซ่2ค่ะ มาลงช่องนี้นะคะพอ1คอ2หลัก โซ่2พอ1คออีก2หลักที่ช่องเดิม ตรงนี้เป็นโซ่3นะคะ X ลงที่สับปะรดค่ะ โซ่3พอ1คอลงช่องถัดไปนะคะ2หลัก โซ่2พอ1คอลงที่ช่องเดิมอีก2หลัก โซ่2พอ1คอ7ครั้งนะคะ7ครั้งแล้วโซ่2ที่ช่องนี้นะคะ2หลัก โซ่2อีก2หลักที่ช่องเดิม แล้วโซ่1นะคะช่องนี้ต่อไปอีก2หลักทอ1คอ2หลัก โซ่2ทอ1คออีก2หลัก ลงที่ช่องเดียวกัน จากนั้นโซ่2พอ1คอ7ครั้งนะคะ7หลักที่ช่องนี้ โซ่2พอ1คอลงช่องนี้นะคะ2ครั้ง โซ่2อีก2ครั้งลงที่ช่องเดิม จากนั้นโซ่2โซ่3นะคะ เอกลงที่สับปะรดนะคะ โซ่3แล้วก็มา ตรงนี้นะคะ2ครั้ง แถวนี้เราถักแบบนี้วนไปเลยนะคะ ห่วงตรงนี้จะเหลือแค่1ห่วงนะคะของผล9นี้นะคะของ9ตรงนี้ จะถักแบบนี้นะคะนี่ก็คือเป็นฐานสับปะรดที่เราจะเพิ่มเข้ามานะคะ แบบนี้นะคะถักบนไปเลยค่ะ ขึ้นโซ่3จบตรงโซ่ที่3นะคะดึงเลื่อนมาแบบนี้ เลื่อนห่วง นะคะที่ขาถัดไป เลื่อนห่วงอีกครั้งในช่อง ขึ้นโซ่3พอ1คอนะคะที่ช่องเดิม จะมี2ขาแบบนี้ให้โซ่2ค่ะ อีก2ครั้งที่ช่องเดียวกัน จากนั้นโซ่2พอ1คอนะคะลงตรงฐาน7ทุกหลักเลยนะคะกันด้วยโซ่1หลักสุดท้ายนะคะหลักที่7โซ่2พอ1คอลงช่องนี้นะคะ2ครั้ง2หลัก กั้นด้วยโซ่2อีก2ครั้งที่ช่องเดิม โซ่2แล้วมาลงตรงนี้นะคะ2หลัก โซ่2อีก2หลักที่ช่องเดิม โซ่2ค่ะ พอ1คอนะคะลงตรงฐาน7นะคะทุกหลักกั้นด้วยโซ่1หลักสุดท้ายนะคะหลักที่7โซ่2ช่องนี้พอ1คอ2หลัก กั้นด้วยโซ่2อีก2หลักที่ช่องเดียวกันค่ะ จากนั้นโซ่3 X ลงที่สับปะรดช่องสุดท้ายนะคะของฐาน9นะคะ โซ่3พอ1คอตรงนี้นะคะ2หลัก โซ่2พอ1คออีก2หลักในช่องเดียวกัน โซ่2พอ1คอตรงฐาน7ทุกหลักเลยนะคะกั้นด้วยโซ่1หลักสุดท้ายแล้วนะคะขึ้นโซ่2มาช่องนี้นะคะ2หลัก กั้นด้วยโซ่2อีก2หลักนะคะที่ช่องเดียวกันค่ะ แล้วโซ่2มาตรงนี้นะคะ2หลัก โซ่2อีก2หลักที่ช่องเดิม จากนั้นโซ่2นะคะ พอ1คอลงฐาน7ทุกหลักนะคะแต่ละหลักกั้นด้วยโซ่1ค่ะแถวนี้ก็ระถักแบบนี้วนไปเลยนะคะ โซ่2พอ1คอนะคะตรงนี้2หลัก โซ่2อีก2หลักลงที่ช่องเดิม จากนั้นโซ่3นะคะ X ลง สับปะรดช่องสุดท้ายของฐาน9นะคะ ขึ้นโซ่3พอ1คอลงที่ ในช่องถัดไป2หลัก แล้วโซ่2ลงซ้ำอีก2หลักนะคะที่ช่องเดียวกัน จากนั้นก็เหมือนเดิมนะคะโซ่2แล้วก็ พอ1คอลงที่ฐาน7ทุกหลักแต่ละหลักกั้นด้วยโซ่1นะคะถักแบบนี้วนไปจนจบเลยนะคะ ถักไปเลยนะคะ ค่ะจบงานแถวนี้กันนะคะ โซ่3จบที่โซ่ที่3นี้นะคะดึงเลื่อนผ่านมา แล้วก็เลื่อนห่วงอีก1ครั้งที่ขาถัดไป เลื่อนอีก1ครั้งในช่อง ขึ้นโซ่3พอ1คอในช่อง1ครั้ง โซ่2พอ1คออีก2ครั้ง ในช่องเดียวกัน โซ่2นะคะจากนั้น X นะคะที่ขา สับปะรด7หลักนี้นะคะโซ่3 X ลงทุกขานะคะ ขาสุดท้าย โซ่2จากนั้นพอ1คอลงช่องนี้2หลัก โซ่2พอ1คออีก2หลักลงที่ช่องเดิม โซ่3นะคะ ข้ามมาช่องนี้พอ1คอ2หลักค่ะ โซ่2พอ1คออีก2ครั้งที่ช่องเดียวกันนะคะ จากนั้นโซ่2 X ลงทุกช่องสับปะรดนะคะ ช่องสุดท้าย โซ่2พอ1คอลงช่องถัดไป2ครั้ง โซ่2พอ1คอลงอีก2ครั้งที่ช่องเดิม จากนั้นโซ่1นะคะ ให้เรามาตรงนี้นะคะ2หลัก โซ่2อีก2หลักที่ช่องเดิม โซ่2 X ลงที่ช่องสับปะรดทุกช่อง ช่องสุดท้ายนะคะ โซ่2ช่องนี้คอ1คอ2หลัก โซ่2อีก2หลักที่ช่องเดียวกัน จากนั้นโซ่3นะคะ1 2 3มาตรงนี้นะคะพอ1คอ2หลัก โซ่2อีก2หลักที่ช่องเดิม โซ่2 X ลงที่ช่องสับปะรดทุกช่องค่ะ ช่องสุดท้าย ขึ้นโซ่2พอ1คอลงช่องนี้นะคะ2หลัก โซ่2อีก2หลักที่ช่องเดิม จากนั้นโซ่1นะคะ แล้วก็ให้เรามาจิ้มลงตรงนี้นะคะ พอ1คอ2หลัก โซ่2อีก2หลักที่ช่องเดิม แถวนี้ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ถักแบบนี้วนไปค่ะ
ค่ะมาจบงานกันนะคะ จบคือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ให้เราขึ้นโซ่2ก่อนค่ะ 1 2 พอ1คอมาตรงนี้ก่อน2หลักนะคะ โซ่2พอ1คออีก2หลักที่ช่องเดิม
จากนั้นโซ่1นะคะ มาจบงานตรงโซ่ที่3ฝั่งนี้นะคะก็ดึงเลื่อนมาแบบนี้ แล้วก็ เลื่อนห่วงนะคะที่ขาถัดไป เลื่อนห่วงอีกครั้งหนึ่งในช่อง ขึ้นโซ่3พอ1คอลงในช่อง1ครั้ง จะได้2ขาแบบนี้โซ่2พอ1คออีก2หลักนะคะที่ช่องเดียวกัน จากนั้นโซ่2 X ลงที่สับปะรดนะคะฐาน7ทุกหลัก ช่องสุดท้ายนะคะขึ้นโซ่2พอ1คอนะคะลงตรงนี้2ครั้ง โซ่2พอ1คออีก2ครั้งในช่องเดิม จากนั้นโซ่1นะคะลงมาช่องนี้นะคะ พอ1คอ1ครั้ง โซ่1อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ช่องเดียวกัน จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็โซ่1มาช่องนี้พอ1คอ2หลัก กันด้วยโซ่2อีก2หลักลงช่องเดิม จากนั้นโซ่2นะคะ X ลงทุกช่องสับปะรดค่ะ ช่องสุดท้ายนะคะ ขึ้นโซ่2พอ1คอลงช่องนี้2หลัก โซ่2ลงอีก2หลักในช่องเดียวกัน จากนั้นโซ่1ลงตรงนี้นะคะพอ1คอ1ครั้ง กั้นด้วยโซ่1ลงอีก1ครั้งที่ช่องเดิมโซ่1มาตรงนี้พอ1คอ2หลัก โซ่2อีก2หลักในช่องเดียวกัน จากนั้นโซ่2 X ลงทุกช่องสับปะรดค่ะ สับปะรดนี่เป็นโซ่3นะคะทุกช่องเป็นโซ่3จากนั้นขึ้นโซ่2พอ1คอตรงนี้2หลัก กันด้วยโซ่2ลงอีก2หลักในช่องเดียวกัน จากนั้นโซ่1นะคะแล้วก็มาช่องนี้ พอ1คอ1ครั้งโซ่1อีก1ครั้งที่ช่องเดียวกันโซ่1ข้ามมาตรงนี้นะคะพอ1คอ2หลัก โซ่2อีก2หลักในช่องเดิม จากนั้นโซ่2นะคะโซ่2นะ X ลงทุกช่องสับปะรดค่ะ ขึ้นโซ่2ค่ะ พอ1คอนะคะลง2หลัก โซ่2อีก2หลัก ที่ช่องเดียวกัน โซ่1ตรงนี้นะคะ พอ1คอ1ครั้งโซ่1อีก1ครั้ง ที่ช่องเดียวกัน โซ่1แล้วมาตรงนี้นะคะ2หลักพอ1คอ โซ่2อีก2หลัก ลงในช่องเดียวกันนะคะจากนั้นโซ่2 X ลงทุก ช่องสับปะรดค่ะ แถวนี้ถักแบบนี้วนไปให้จบเลยนะคะ ค่ะได้แบบนี้นะคะ ถักแบบนี้วนไปเลยค่ะ